ไปนะคะบันไดสูงทั้งหมด 199 ขั้นนะคะ เรากำลังจะขึ้นไป บน abbey นะคะ เหนื่อยแล้ว Good morning ค่ะทุกคน นี่คือวิวจากห้องนอนนะคะ
If I haven't got any of them, I'm going to buy them.
โอเค ตอนนี้พี่เดฟจะเอารถไปเติมน้ำนะคะ เพราะว่าที่เราจอดไม่ได้อยู่ใกล้ก๊อกน้ำนะคะโอ้ดิปกัน เอาไปเติมน้ำอยู่ที่นู่นนะคะ เพราะว่าเราจอดไกลก๊อกน้ำนะคะ ที่วินเบรกของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะคะ เราจะไปขึ้นเรือชมรอบๆ Whitby นะคะ พากิสโมขึ้นมาด้วย ตั๋ว 4 ปอนด์ต่อคนนะคะ ค่ะทุกคนคะ ก่อนที่จะเอาน้องหมามานั่งข้างบนนะคะ เขาอนุญาตให้นั่งได้นะคะ ให้น้องหมามาอยู่บนเบาะได้ Scare ตอนนี้ก็เป็นร้านขาย ขนมหวานนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เราเข้ามาในซอยนะคะ ในซอยร้านขายของที่ Whitby นะคะ ตอนนี้คนก็เยอะมากเลย
I'll look at the dog. So you can do that.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปบน abbey นะคะ รู้จักบันไดนะคะ บันไดสูงทั้งหมด 199 ขั้นนะคะ
Okay.
เรากำลังจะขึ้นไป บน abbey นะคะ เหนื่อยแล้ว
Yes, it's that way, isn't it?
ทุกคน ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะ <laughs> Yeah, thank you. <laughs> ทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินมาข้างในสุสาน ที่ Whitby นะคะ แต่ไม่ได้ดูน่ากลัวนะคะ ตอนนี้ก็ หลุมฝังศพนะคะ สุสานนี้บางหลุมนะคะ ก็มีอายุประมาณ 200-300 ปีเลยนะคะ ทุกคนคะถ้าไม่อยากเดินขึ้นมานะคะ ก็มีรถบัสนะคะ รถบัสทัวร์พาบริการขึ้นมาบนนี้นะคะ โอ้ทุกคนคะข้างในเขาปลูกแอปเปิลลูกดกมากเลยค่ะ เราจะสั่งไอติมกินกันนะคะ ด้านหลัง abbey มี campsite ด้วยนะคะ มาแคมปิ้งที่นี่ได้นะคะ
Can I have two cone? Well, the single flake cone. Yeah, that'll do then. Yes, please.
Okay.
Two.
Thank you.
Oh shit, sorry. It's the sun.
รสชาติวานิลานะคะไอศกรีมวานิลา
450, I think I'll get here. Four. <laughs> No, not that closer. Four.